วันนี้เวลา 10:24 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนายอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์สุขุมกาญจนพิมายปลัดกระทรวงสาธารณสุขพร้อมคณะผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขผู้บัญชาการเหล่าทัพและผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมรายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโรคโควิด -19 และมาตรการแก้ไขปัญหาของรัฐบาล พร้อมกับรับพระราชทานพระบรมราโชบายและรับพระราชทานอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานแก่โรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข โรงพยาบาลในสังกัดกรุงเทพมหานครโรงพยาบาลเหล่าทัพและโรงพยาบาลตำรวจประกอบด้วย เครื่องช่วยหายใจ 132 เครื่อง เครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้ว 50 เครื่อง ซึ่งบางส่วนได้ดำเนินการติดตั้งในโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว หน้ากากอนามัย 2 ล้านชิ้น หมวกเฟสชิลด์ 30,000 ใบ และชุดป้องกันการติดเชื้อโรคหรือ PPE 4,000 ชุด ทั้งนี้ด้วยทรงห่วงใยและทรงให้ความสำคัญกับการดูแลรักษาสุขภาพอนามัยของประชาชนรวมถึงการปฏิบัติหน้าที่ของบุคลากรทางการแพทย์ในการรักษาโรคโควิด -19 โดยทรงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและทรงทราบว่าหากสถานการณ์รุนแรงขึ้นโรงพยาบาลในประเทศไทยจะมีอุปกรณ์ทางการแพทย์ไม่เพียงพอ จึงทรงจัดหาพระราชทานแก่โรงพยาบาลต่างๆเพื่อให้พร้อมรับมือกับโรคโควิด -19 อันจะเป็นประโยชน์แก่การให้บริการทางการแพทย์และประชาชน อันหนึ่งวันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คณะแพทย์จากโรงพยาบาลกรุงเทพเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายตรวจพระสุขภาพ โดยมีคณะผู้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทร่วมอยู่ในการตรวจด้วย ผลการตรวจปกติพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ในการนี้พระราชทานพระบรมราโชบายเพื่อเป็นแนวทางในการรับมือกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019
มีอะไรที่จะ มีส่วนช่วยเหลือ ที่จะแก้ปัญหา ก็ยินดีเพราะว่า ก็เป็นปัญหาของชาติซึ่ง เรื่อง โรคระบาดนี้ก็ไม่ใช่ความผิดของใครแล้วก็เป็นสิ่งที่ เกิดขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรามีหน้าที่ ที่จะ ดูแลแก้ไข ให้ ดีที่สุด อย่างที่ เคยพูดไว้ว่า ถ้าเกิดมีความ เข้าใจในปัญหา มีความเข้าใจไม่ใช่ว่าเขาไม่ใช่หมายความว่ายอมรับ ตามบุญตามกรรมแต่มีความเข้าใจใน สถานการณ์มีการเข้าใจในปัญหา แล้วก็มีความรู้เกี่ยวกับ โรคก็คือเข้าใจในปัญหานั่นเอง อันแรกก็ต้องเป็นอย่างนี้ อันที่สองก็คือการ จากข้อที่หนึ่งก็คือการ มีการบริหารจัดการ มีการบริหารจัดการ มีแผน เผชิญเหตุ มีการ ระบบ ในการปฏิบัติ แก้ไขให้ถูกจุด รู้ปัญหา แก้ไข ให้ถูกจุดโดยการมีการบริหารจัดการ แล้วก็ในเวลาเดียวกันก็ต้องให้ ประชาชนได้เข้าใจถึงวิธีปฏิบัติที่ถูกต้อง และเหตุผลที่จะต้องปฏิบัติ เพราะว่าการมีระบบ หรือแผนในการปฏิบัติตามแผนที่ ได้วางไว้ตามความ เป็นจริงตาม สถานการณ์ ที่เกิดขึ้นจริงแก้ถูกจุด ก็ จะลดปัญหาลงไปหรือจะแก้ได้ในที่สุดนั่นก็เชื่อ แน่ว่าจะต้องแก้ไข แล้วก็เอาชนะ อันนี้ได้ เพราะว่าประเทศของเรานี่ ก็นับว่า ทำได้ดีประเทศของเราน่าภูมิใจว่าทำได้ดีแล้วก็ ทุกคนก็ร่วมใจ กัน แล้วก็ดีกับที่อื่น หลายที่ แต่บางทีก็ต้องเน้นเรื่อง การทำงานมีระบบ ด้วยความเข้าใจ และการมี ระเบียบวินัย ในการแก้ปัญหาโดยเอา เป้าหมายว่า บ้านเราจะต้อง ต่อสู้ให้ โรคนี้สงบลงไปได้ในที่สุดเพราะว่าโรคมาได้โรคก็ไปได้ แต่โรคจะไม่ไปถ้าว่าเราไม่แก้ไขปัญหาเราไม่แก้ไขให้ถูกจุดหรือเราไม่มีความ ขันติอดทน ที่จะ แก้ไขบางทีก็ต้องเสียสละ ในความสุขส่วนตัวบ้างหรือเสียสละในการสร้าง ที่จะกล้าพอที่จะสร้าง นิสัย หรือสร้าง วินัยในตัวเอง ที่จะแก้ไขเพื่อตัวเองเพื่อส่วนรวมอันนี้เราก็ขอเป็นกำลังใจให้ กับว่ารับใส่เต้า ถ้ามันมีอะไรถ้ามีอะไรที่จะให้ เพิ่มเติมอะไรได้ก็ยินดี
หมออาจจะเหนื่อยหน่อยช่วงนี้ฝากเป็นกำลังใจให้คุณหมอกับพยาบาลด้วยค่ะ
เป็นกำลังใจให้ด้วย